คนเจ็บเนี่ยมากันยังไงบ้างถึงไปเจอกับคู่กรณี
จุ้มจุ้มเจริญศิลป์เขานัดกันครับ
อืม
ผมเลยไปกับจุ้มเจริญศิลป์
หมายถึงว่าจุ้มคนตายกับจุ้มคนก่อเหตุ
ครับ ครับนัดนัดกัน
นัดกัน นัดกันเรื่องอะไรครับ
วันนี้ผมก็ไม่ทราบครับ
อืมนัดไปทำอะไรกันครับ
นัดมาเคลียร์จบปัญหากันครับ
อืมนัดตรงไหนครับ
โคกเจริญครับ
อืมพอไปถึงแล้วเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างเราฝั่งเราไปกี่คนฝั่งเขามากี่คน
ฝั่งของผมน่าจะ ยี่สิบกว่าครับ
ฝั่งเรายี่สิบกว่า
แต่ว่าฝั่งเขาผมเขาผมไม่รู้เพราะว่าผมอยู่หลังผมไม่ได้อยู่หน้ากับเขา
ประมาณกี่คนเท่าที่เรามองไปสังเกตได้
เว้าดังๆก็ได้
สามคันมาคันละสามครับ
เออ
ก็ประมาณเก้าคน
ครับ
พอมาถึงจุดนัดแนะแล้วเหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ฝั่งพวกผมโยนระเบิดใส่ก่อน
อืม
เขาเลยจกปืนยิงมาเลยครับ
โยนระเบิดใส่เยอะไหมครับ
สองหน่วยครับ
<laughs> พี่ขอโทษทีเดี๋ยวเอาใหม่โทษทีนะโทษที